สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมีน วันนี้นะคะโหรรีวิว 59 นะคะ ดวงประจำเดือนมิถุนายน 2567 ค่ะ มาเร็วนะคะ เดือนนี้นะคะ แล้วก็เป็นกลางปีแล้วด้วยนะคะ ซึ่งคุณมีนเนี่ย ก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าราหูกุมลัคนาอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูดาวย้ายประจำเดือนกันสักหน่อยนะคะ มีอังคารย้ายเข้าสู่เมษนะคะ ช่วงวันที่ 2 มิถุนายนนะคะ แล้วก็อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะ วันที่ 15 มิถุนาค่ะ ศุกร์ย้ายเข้าสู่เมถุนเหมือนกันนะคะ ศุกร์นี่เป็นเกษตรพอดีเลยนะคะ เข้าสู่เมถุนนะคะ ราศีเมถุน 14 มิถุนาค่ะ พุธย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่10 มิถุนาค่ะ และก็ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ 18 มิถุนาค่ะ ทีนี้อังคารก็ยังเสิร์ชอยู่ พุธก็ยังเสิร์ชอยู่พฤหัสก็ยังเสิร์ชอยู่ ซึ่งเขาเสิร์ชมาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะจะมีเสาร์มนนะคะ แต่ก็ต้องมาดูว่าเสาเป็นเจ้าเรือนอะไรนะคะ ซึ่งเสาร์มน 12 อาทิตย์นะคะ ซึ่งก็อาจจะมีผลกับ เสาเป็นเจ้าเรือนลาภะเนาะ คนที่อยากได้ลาภผลต่างๆ รอบางทีรออะไรอ่ะ เขาเรียกบางคน กินค่าคอมมิชชั่น หรือว่ากิน เงินรายได้เสริมนะคะ ซึ่งก็อาจจะได้ล่าช้าหน่อยนะคะ แต่ถ้าช่วงต้นเดือนนะคะถ้าได้ตั้งแต่ต้นเดือนดีกว่า ถ้าปลายเดือนไปแล้ว กลางเดือนไปแล้วอาจจะได้ล่าช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบ สภาพรอบตัวของคนลัคนาราศีมีนกันก่อน นะคะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยก็เดือนนี้ดาวราหูก็ยังกุมลักอยู่ ราหูออกปีหน้ากลางปีหน้านะคะ อังคารนะคะ อังคารช่วง โอ้เดี๋ยวอังคารก็จะไปแล้วนะคะ ก็เหลือราหูอย่างเดียวนะคะ ที่ยังกุมลัคนาพฤหัสเสริฐคนมีนก็ช่วงนี้ก็มีอะไรเข้ามา เรื่องการงานก็คือต้องมีความรับผิดชอบมากนะคะ จะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนปุ๊บปั๊บนะคะ มีงานเข้ามาก็มีงานเข้ามาปุ๊บปั๊บนะคะ ซึ่งมีอะไรเข้ามาปุ๊บปั๊บนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ก็อาจจะมีการเดินทางปุ๊บปั๊บทันด่วนนะคะสำหรับคนราศีมีนนะคะ คนราศีมีนก็มีเกณฑ์โยกย้ายนะคะอาจจะมีบางคนเดินทางไปต่างประเทศอยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งมีเกณฑ์โยกย้าย ถึงกลางปีหน้าเลยตั้งแต่ราหูกุมลัคนานะคะ ในเดือนนี้ราหูในนวางนะคะ อยู่เรือนกัมมะก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะ ในการโยกย้ายงานนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะคะ เปลี่ยนงานเปลี่ยนออฟฟิศนะคะ ซึ่งหรือมีการเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ในที่ไกลนะคะ ถ้าไม่ใช่ต่างประเทศก็จะเป็นไกลหน่อย อยู่ภาคใต้มาทำงานภาคเหนืออย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินนะคะ ในการเงินของมีนเนี่ยก็ยังมีเข้ามาหาเงินคล่องอยู่นะคะ ซึ่งในเดือนหน้านะคะ 45 วันนะคะแล้วแต่อังคารมันก็เสิร์ชเนาะ เงินทองที่เป็นรายได้นะคะ ก็ได้เข้ามาเยอะหน่อย ได้เข้ามาเยอะนะคะ มั่นคงเรื่องการเงินนะคะ การเงินดีค่ะคุณมีนนะคะ การเงินดีแต่ยังมีค่าใช้จ่ายที่ออกไปนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทางนะคะ การเดินทาง ที่บอกนะคะ แล้วก็ในช่วงต้นเดือนกลางเดือนอาจจะมีเรื่องจับจ่ายใช้สอยไปเกี่ยวกับ เรื่องการเจ็บป่วยต่างๆด้วยนะคะ เรื่องการเจ็บป่วยแล้วก็ เรื่อง ไม่เราป่วยก็ เขาเรียกภรรยาสามีป่วยนะคะ เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินต่างๆด้วยนะคะที่ แล้วก็ เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องบ้านด้วยนะคะ ที่จะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้นนะคะ การเงินดีค่ะ การเงินเข้ามาเยอะอยู่นะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ก็อาจจะที่บอกนะคะ ตั้งหลังกลางเดือนไปเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะ ซึ่ง มีทั้งเรื่องการเดินทางเรื่อง บ้านที่อยู่นะคะ การเจ็บป่วยของคนในบ้านด้วยนะคะ ที่ต้องจ่ายออกไปนะคะพฤหัสเสริฐเราก็มีอะไรเข้ามาปุ๊บปั๊บทันด่วน ยิ่งอยู่กับมฤตยูด้วย มันยิ่งแบบเขาเรียกว่ากระทันหันนะคะ แล้วอยู่ในเรือนการเงินด้วยอาจจะจ่ายออกไปอย่างกระทันหันนะคะ มันก็ เยอะอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง คู่ครองนะคะ เรื่องคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเดินทางหรือว่าการ ไปพบคู่ค้าคู่สัญญา การเจรจาต่อรองกับคู่ค้าคู่สัญญานะคะ มีการเข้าสังคมค่ะ มีการพบปะสังสรรค์นะคะ บางคนก็อาจจะไปกับ ครอบครัวนะคะ ครอบครัวไปกับ สามีหรือว่าภรรยาในการเข้าสังคมต่างๆ เพศคู่นะคะ จะไปด้วยกันนะคะ ซึ่งความรักก็ยัง ไปได้ดีอยู่นะคะ ความรักยังไปได้ดีอยู่นะคะ แต่ในเดือนนี้ที่บอกมีเกณฑ์โยกย้ายเรื่องการงานนะคะ ที่บอกนะคะ มีอะไรอีก ลาภะลาภผลต่างๆ รายได้ส่งรายได้เสริมเนี่ย มันก็จะหายากหน่อย แล้วยิ่งหมุนด้วยนะคะ ถ้าหารายได้เสริมแบบลับๆ ได้เงินแบบลับๆ อย่างเงี้ย ในช่วงนี้ก็อาจจะช้าหน่อยนะคะ แล้วก็ ถ้าหลังกลางเดือนไปแล้วอ่ะ สิ่งที่อยากได้อ่ะ มันก็จะ ต้องได้อาจต้องเป็นเดือนกรกฎาเลย มันจะได้ล่าช้านะเจรจาไปแล้วก็อาจจะไม่ได้นะ เช่นค่าคอมมิชชั่นอย่างเงี้ย เงินรายได้เสริมที่ควรจะได้อย่างเงี้ยเขาก็แบบเลื่อนไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันที่ควรระมัดระวังนะคะ ก็คือวันที่ 16 17 18 นะคะ 11 12 13 นะคะ ช่วงต้นเดือนเลยนะคะ 26 แล้วก็ 27 ช่วงปลายเดือนนะคะ ของคุณมีนก็มีเพียงประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthank นะคะ หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปได้ค่ะ เป็นเหรียญดอลลาร์ค่ะ หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ